โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับ ผม ตอนนี้กับผมเต้แค่นี้กันเช่นเคยนะครับ ก็นี่เป็นการเชื่อมท่อระบายน้ำนะครับผม ท่อระบายน้ำทิ้งนะครับ กับ ท่อสาธารณะนะครับผมของท่อหลวงนั่นเอง นี่นะครับ ก็ตัวนี้เราได้ทำการขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เนาะท่อเป็นอย่างนี้ เราจะเอามาเชื่อมกับ ตัว ท่อของหลวงนะครับ ของสาธารณะเนาะ ซึ่งแนวเราก็มาจากนู่นนะครับ สุดเขตก่อสร้างตรงนู้นเลยนะครับ ก็ดิ่งมานี่เลย เนี่ยผมก็เปิดหน้า โอเคครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย กินข้าวกันละ ข้าวมันไก่นะ ไปละ บ๊ายบายครับ